หนึ่ง สอง สามครบแล้วเงยหน้าขึ้น ต่อไปบริหารตา อาตมาเนี่ยเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย การที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันมีแปดอแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแปดอ และที่สำคัญก็คือว่ามันมีความเกี่ยวโยงกับการปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าร่างกายไม่มีสุขภาพที่ดีมันก็ปฏิบัติธรรมได้ยากเราก็จะเดินในธรรมได้ยาก งั้นก็เลยคิดว่าการออกกำลังกายอ่ะนะโดยเฉพาะการทำที่มันประจำสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ดี นะและอย่างคนเราอ่ะมันก็มีพูดง่ายมีนิสัยขี้เกียจเป็นพื้นมันหมายความว่ามันก็มีคนที่นำและพาทำ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีฆราวาสที่เขาเรียกร้อง ก็เลยเกิดการที่จะมานำและพาทำ อ้าวพวกเรามาออกกำลังกายกันนะ เตรียมตัวท่าที่หนึ่งกางแขนขึ้น มือแตะไหล่ หมุนไหล่เริ่ม หนึ่ง สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วมือลง ต่อไปบริหารคอหมุนคอก้มลงก่อนเริ่ม หนึ่ง สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามครบแล้วเงยหน้าขึ้น ต่อไปบริหารตาเรากรอกตานะหมุนตาไปวงกลมเริ่มต้นจากการเหลือบตามองขึ้นบน เริ่ม หนึ่ง สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามเอาละครบแล้วตาลง ต่อไปยกไหล่ขึ้น หมุนไหล่หมุนไปข้างหน้าเตรียมตัวเริ่มหนึ่ง สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามอ้าวครบแล้วนะต่อไปยกไหล่ขวาขึ้นนะทำข้างขวาข้างเดียวเริ่ม สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามอ้าวครบแล้วต่อไปยกไหล่ซ้ายขึ้น เริ่ม หนึ่ง สอง สามหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามอ้าวครบแล้ว ต่อไปนะ ถ้า นับเก้าเตรียมตัว หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าวครบแล้วสามเที่ยวสามรอบนะ ต่อไปท่านะ กำมือเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกเริ่ม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปยันฟ้ายันดิน ข้อศอกตึงข้อมือตึงปลายนิ้วชี้แบงหน้า เริ่ม ขวาขึ้น ลง ซ้ายขึ้น ลง ขวาขึ้น ลง ซ้ายขึ้น ลง ขวาขึ้น ลง ซ้ายขึ้น ลง อ่าครบสามแล้วมือลง ต่อไปยิงธนูขยับขาให้กว้างกว่าไหล่เล็กน้อย ขาขนานกันย่อเข่าลงหลังตรง มือขึ้นเตรียม เริ่ม เข้า ออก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  อ่าครบแล้วมือลงยืดตัวขึ้น ขาอยู่ที่เดิมนะต่อไปมือเท้าสะเอวนะ ย่อเข่าขวาลงเข่าซ้ายตึง มือขวาขึ้นเตรียมโยกไปทางซ้ายสามครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สามอ่าครบแล้วสลับข้าง ย่อเข่าซ้ายลงเข่าขวาตึง มือซ้ายขึ้นเตรียมโยกไปทางขวาสามครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สามอ่าครบแล้วมือลง อ่ะขยับขามาที่เดิม ต่อไปยืนขาขนานกันให้ขาขนานกันอย่างนี้เลยนะ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าให้ขาขนานกันเหมือนเดิม ย่อเข่าขวาลงหลังตรง นับ หนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สามเอาละขึ้นดึงเท้าขวากลับมา ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าอันนี้คือยืดเส้นหลังของเท้าของหัวเข่า ย่อเข่าซ้ายลง หลังตรงนะย่อให้รู้สึกว่า ขาพับของขาขวาตึงเลยนะ หนึ่ง สอง สามเอาละ ขึ้นต่อไป เขย่งเท้ามือประสานกันข้างหลัง ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออก เยี่ยมตัว ขึ้น หนึ่งสองสามลง อ่าขึ้น หนึ่งสองสาม ลง ขึ้น หนึ่งสองสาม ลง อ่าคราวนี้เปลี่ยนเป็นเอาประสานมือบนศีรษะ เพียงเท้าเหมือนเดิมเตรียมตัว ขึ้น หนึ่งสองสามลง ขึ้น หนึ่งสองสาม ลง ขึ้น หนึ่งสองสาม ลง อ่าครบแล้วมือลง อ้าว ท่าสุดท้ายอ่าสะบัดปลายนิ้ว นะ จะมาจะนับหนึ่งถึงแปดสามเที่ยวนะอ่าเตรียมตัว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนเป็นสะบัดด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนเป็นสลัดข้อมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าครบแล้วมือลง แรกๆก็ทำแค่อาทิตย์ละสองวัน แล้วก็มีเสียงเรียกร้องอีกว่าเอ๊ะเยอะๆก็ดีนะก็เลยกลายเป็นว่าทำทุกวันเลย ทุกวันนี้ก็เลยพาออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยทุกวัน คือท่าเหล่านี้เนี่ย ทั้งหมดเลยแหละก็เอามาจาก YouTube แหละไม่ได้คิดเองหรอก ได้ดูในแต่ละอย่างแต่เขามีบริหารส่วนนั้นส่วนนี้ก็จะให้มีความหลากหลายและแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือต้องเลือกท่าที่เหมาะสมเพราะว่าเราผู้อายุยาวบางท่าทำไม่ได้มันไม่เหมาะผู้อายุยาวแล้วก็ให้มันมีบ้างบริหารคอบริหารไหล่บริหารแขนบริหารขาอะไรเงี้ยก็ให้มันผสมผสานปนเปกันจะได้หลากหลาย คารวะหรือญาติโยมหลายคนเนี่ยที่ได้ทำตามมาไประยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีบอกว่าโอ้ได้ประโยชน์มากเลยนะอย่างตัวอย่างแซมดินเนี่ยเขาจะปวดไหล่เวลาเขาทำงานเขาบอกตอนนี้พอมาบริหารกันมาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่ปวดไหล่ได้มันก็หายไป
ประโยชน์ได้รับอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาด สุขภาพสำคัญมากๆนะคะ
แต่ก่อนก็ไม่เห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ มันรู้สึกว่า ขี้เกียจ ด้วยความที่ขี้เกียจเนี่ยร่างกายเราก็เริ่มเสื่อมค่ะมีคนทักท้วงว่าเออสรีระเราเนี่ยมันโค้งมันงอไปตามสภาพนะนะฮะ
เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดหลังนะ แล้วพอมาออกกำลังกายกับท่านธรรมาเนี่ยรู้สึกมันค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้ไอมาเป็นเดือนเลย พอเรามาได้บริหารปอดเราได้รู้สึกได้เลือดสูบฉีดบริหาร รู้สึกว่า ไอมันก็ลดลงนะ ตอนนี้ก็แทบจะหายสนิทเลย
ตอนแรกก็พยายามออกมาออกนะฮะ แล้วก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ในในความพยายามของเราเนี่ยเห็นความที่แบบว่ามันมันเบามันดีขึ้น ก็เลย จากเส้นเอ็นที่มันโค้งมันงอเนี่ยมันก็เริ่มมันก็เริ่มยืดหยุ่นได้ค่ะ ก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยพยายามมาออกทุกเช้าทุกเช้า จากการที่เราใส่ใจแล้วรู้รู้ประโยชน์แล้วเนี่ย เราใส่ใจมาทำทุกวันไอ้ความขี้เกียจเบื่อหน่ายเนี่ยมันก็มันจางไปมันก็ทำให้เราแบบว่า ร่างกายเรามันดีขึ้นมันก็รวมไปถึงอารมณ์ด้วยค่ะ แต่ก่อนเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์หงุดหงิดนะเพราะว่ามันจากสรีระของเรามันไม่พร้อมใช่ไหมฮะ พอเรามาออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นเย็นขึ้น ระบบต่างๆในร่างกายเรามันก็ดีค่ะรู้สึกว่ามันมีผลต่ออารมณ์จริงๆค่ะตรงจุดนี้นะคะ
แล้วยิ่งพ่อครูบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยสำคัญทำให้สุขภาพเราแข็งแรงจะได้มี กำลังในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เป็นไปได้ดีสู่นิพพานในที่สุด ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงต่อให้เศรษฐกิจดีอะไรยังไงเราก็ไปไม่รอด โดยเฉพาะยุคนี้นะคะ เราต้องทำสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงให้ดีที่สุดค่ะ
ลง ซ้ายขึ้น ลง